สวัสดีจ้า มื้อนี้น้องมดสิพามาหาอ้อยยอดขาวจ้ะ อ้อยยอดขาวนี่ คืออ้อยที่มันบ่สมบูรณ์จ้ะ ที่มันเป็นเชื้อรา เป็นโรค เฮาจะมาหาออกจ้ะมื้อนี้ สิพาทุกคนมาหา นี่เฮาเจอแล้ว นี่ยอดขาวจะเป็นแบบนี้จ้ะ เกิดขึ้นมาจากไอ้ลำต้นเขา นี่ เกิดขึ้นมานี่มันสิเป็นใบออกมาเลยจ้ะ มันสิเป็นยอดขาวๆ เขาเอิ้นว่ามันเป็นโรค มีฮอดสีแดงจ้ะนี่ บ่แม่นใบด่างนะจ้ะนี่ ไม่ใช่อ้อยใบด่างนะคะ มันเป็นโรคว่าซั่น มันบ่สมบูรณ์นี่ อ้อยที่สมบูรณ์จ้ะ มันเกิดมาแล้วสิเป็นสีเขียว ปัญหาพบมากจ้ะ ช่วงนี้ พบมาก อ้อยเป็นโรคใบด่างจ้ะ เขาเอิ้นเนาะ บ่แม่นคือจั่งบอนสีเด้อจ้ะนี่ อันนี้ก็จะเป็น เฮาก็จะสับออกเลยจ้ะนี่ เฮาก็จะใส่เสียมหรือบักจกตัดออกเลย เอาออกเบิดทั้งลำเลยจ้ะ นี่เห็นบ่ เอาออกทั้งลำเลย นี่เห็นบ่ เกิดขึ้นมาก็จะเป็นด่างคือกันจ้ะนี่ เป็นด่างเหมือนกันเลย สีขาว ถ้ามันสมบูรณ์มันจะเป็นสีเขียวแล้วจ้ะ เฮาก็ไปหาสับออกจ้ะ เพื่อป้องกันบ่ให้มันเกิดจนต้นใหญ่นะจ๊ะเนาะ มันก็สิเป็นโรค ลำต้นมันก็สิแพร่หมู่ ก็แพร่กระจายไปเรื่อยๆ ถ้าเฮาเอาไปเฮ็ดพันธุ์หรือว่าจั่งใดเนาะ ปึ๊บ นี่ สับออก นี่ สิเป็นเบิดทั้งลำเลยจ้ะนี่ เป็นทั้งลำเลย อันนี้เฮาใส่รถปลูกจ้ะ เป็นนำพันธุ์มานี่ เป็นนำพันธุ์มา ลำ หม่องที่เฮาเอาออกแล้ว เฮากะตัดไว้ นี่ อันนี้คือกันนี่ แล้วเฮาก็สิเอามาสาม ตัดต้นพันธุ์มา ถ้าเฮาบ่เบิ่ง มันก็สิเป็นสีขาวจั่งซี้ล่ะจ้ะนี่ บ่สมบูรณ์ อ้อยยอดขาวเนาะ นี่ สับไว้ เฮาสิเอามาสาม เฮาสิเอามาสามจ้ะ อ้อยบ่ค่อยงามปานใดจ้ะ อันนี้คือช่วงแรกๆ ประมาณ 2 อาทิตย์ 2 อาทิตย์ได้จ้ะนี่ บางหม่องก็งาม บางหม่องก็บ่งาม หญ้ายูนี่เฮาก็สับออก อันนี้ขวดไปแล้วเที่ยหนึ่งแหละ ขวดใส่ปุ๋ย บางต้น บางต้นมันโผล่ขึ้นมาเป็นสีขาว แต่เฮาก็ต้องรอมันก่อน ว่ามันสิเป็นยอดขาวบ่ ลางเทื่อมันเป็นยอดใหม่นะ มันแตกยอดใหม่มา นี่จ้า เห็นบ่นี่ อ้อยยอดขาว แต่บางเทื่อก็อยากฮู้คือกันจ้ะว่า เฮาสิสามารถเอาอัน มีปุ๋ยหรือมียาบ่ ที่จะเฮ็ดให้มันบ่เป็นยอดขาวนี่จ้า ผู้ใดฮู้ก็คอมเมนต์มาบอกกันได้เด้อจ้า ผู้ใดมีวิธี โอ้ย คนปลูกอ้อยนี่ เอาไว้จั่งซี้ล่ะ แต่มันก็แห้ง เพราะว่ามันบ่อยู่ในนี่ เป็นก็เป็นเบิดลำเลยเด้ หญ้านี่ บ่เท่าใดได้หญ้านี่ เฮาก็ลกออกนำนี่ ซุมนี่เกิดงามอยู่จ้ะนี่ เกิด เป็นลำ ลำใหญ่ เขียวดีอยู่ แล้วค่อยหามาสาม พู้นทางพู้น อันนี้เพิ่นคาดแล้วจ้ะ นี่เพิ่นคาดแล้ว คาดร่องอ้อยแล้ว คาดร่องอ้อยแล้ว เฮาสิย่างหาเบิ่ง หม่องใดมันมี เฮาก็สับออก เฮาก็ขุดออกจ้ะ เฮ็ดเบื้องต้นก่อน ผู้ใดฮู้ก็บอกแหน่เด้อจ้ะ ว่าเฮ็ดจั่งใด ยอดอ้อยมันก็สิบ่ขาว มีวิธีก็บอกแหน่ คอมเมนต์มาใต้คลิปได้เด้อจ้ะ นี่ ลักษณะอันนี้แล้ว คือทรงมีเขียวๆ มันเกิดใหม่ เดี๋ยวอันนี้เอาไว้ก่อนเนาะ นี่เอาไว้ก่อน เพราะว่ามันเขียวอยู่ อาจจะเป็นลำเดียวกันเนาะ เดี๋ยวขุดเบิ่งก็ได้ มันลำเดียวกันบ่ คนละลำ มันคนละลำอยู่ นี่ เหลืองหมดทั้งแถวเลย เหลืองหมดทั้งแถวเลย นี่ ดินก็ยังซุ่มๆ อยู่จ้ะนี่ ดินยังดำๆ อยู่ นี่หญ้าเฮาก็สับออก นี่ของหนึ่ง สีขาวเลยจ้ะนี่ ฮึบ เบิดทั้งแถวเลยมั้งนี่ นั่น แม่นอีหลี พุ้นน่ะ ยาวคักขนาดเลยพุ้นน่ะ ป๊าด นี่ยาวเลย คือสิเบิดลำมึงส่งนี่ เสียบไว้ เอามาสามก่อน นี่ สัญลักษณ์ไว้ ส่ำนี้ละจ้า